The blue team has scored for the first time!
They abuse my
Nice shot! Cover me!
feelings. They abuse my feelings.
Nice shot! Reloading! Enemy down!
They wanna see me burn in this hellbound place, but that ain't gonna happen, no way. Fight my demons, I'ma kill 'em for real this time.
Expired!
I'ma kill 'em for real this time.
Clear! Reloading!
I ain't got no time for them in my life.
Killing spree for the blue team!
So when I'm standing on the battlefield
Nice shot! Kill!
and all the pain is real,
Cover me! Enemy down!
I hope I find a found strength to kill.
Kill! Reloading!
War paint on my face now, now, now.
Expired! Cover me!
'Cause I can't let these motherfuckers win.
Kill! Cover me!
'Cause who the fuck would I be if I let them control my life and fuck everything I try to build up?
Enemy down! Reloading! Clear! Cover me!
Ain't no need to fight them up for real this time, 'cause they only wasting my time.
Kill!
'Cause I've been using all my time in this fight.
Nice shot! Reloading!
A fight nobody else can see.
Target down!
They say these demons ain't real, but it feels so real.
Clear!
Pain I feel. They abuse my feelings.
No mercy! Cover me!
They wanna see me burn in this hellbound place, but that ain't gonna happen, no way.
Dead! Reloading! Kill! Cover me! Killing spree for the blue team!
Fight my demons, I'ma kill 'em for real this time.
No mercy!
I'ma kill 'em for real this time. I ain't got no time for them in my life.
Kill! Expired! Reloading!
Blue team victory.
Cover me!
Oh my God! Wow!
โอเคเนาะก็กราบสวัสดีสวีดัสพบกันอีกครั้งกับ The Tong Channel เนาะคลิปนี้นะครับอยู่ด้วยกันในส่วนของไฟล์ config PUBG MOBILE Patch 1.5 นั่นเองสำหรับมือถือใครนะครับที่เป็น Android 11 นะจำเป็นที่จะต้องไปลงแอปจัดการไฟล์นะครับแล้วก็อนุญาตเสร็จวิธีการนะครับอยู่ที่ใต้คลิปนี้ผมใส่ลิงก์ให้ และก็ในส่วนของการดาวน์โหลดไฟล์ config เนาะผมเอาไฟล์เนี่ยไปใส่ให้ใน Twitter เนาะไปดาวน์โหลดได้เลย ส่วนวิธีการเข้าไปดาวน์โหลดเนาะไม่ต้องลงแอป Twitter ใดๆนะครับผมมีวิธีการให้ลิงก์ของคลิปนั้นอยู่ที่ใต้คลิปนี้เช่นกันไปดูกันก่อนเนาะเพื่อที่จะได้เข้าไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับผมโอเคทีนี้ผมขอแจ้งนิดนึงนะครับในส่วนของการ ลงลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์นะ จริงๆจะลงให้นะเผอิญช่องผมเนี่ยถูกรายงานนะครับ แล้วก็มีการประกาศแจ้งเตือน ติดประกาศแจ้งเตือนอยู่ 90 วัน หลังจาก 90 วันไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ให้ที่คลิปนะครับ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปลงไฟล์กันหลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมทุกคนโอเค let's go โอเคเนาะต่อไปเป็นวิธีการลงไฟล์หลังจากที่ทุกคนดาวน์โหลดมาแล้วนะ จะได้หน้าตาแบบนี้เลยเนาะก็คืออยู่ในส่วนของแอปตัวจัดการไฟล์แล้ว แล้วก็อยู่ในส่วนของโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะทุกคน ทีนี้ให้เราเนี่ยเข้ามาตรงโฟลเดอร์ config นะครับผมคลิกเข้าไปแบบนี้เนาะจากนั้นนะครับให้มาจิ้มตรงจุด 3 จุดด้านบนขวามือ แล้วก็กด multi select นะครับ จากนั้นก็จิ้มที่ในส่วนของไฟล์ Android แล้วก็ user setting แบบนี้ให้เป็นสีเขียว จากนั้นกดค้าง แล้วก็กด copy แล้วก็มาเลือกด้านบนนะครับ ตรง config ตรงนี้ แล้วก็มาที่ device memory เนาะแล้วก็ Android จากนั้นมาที่ data แล้วก็หาในส่วนของ PUBG ที่เราต้องการจะลงนะครับ สามารถลงได้ทั้ง PUBG เกาหลี แล้วก็ PUBG Global เนาะในส่วนของคลิปนี้นะครับ จะมาลงในส่วนของ PUBG Global ให้ได้ดูกันคลิกเข้าไปเลย com.tencent.ig แล้วก็ File UE4 Game Shadow Shadow แล้วก็ Save เนาะจากนั้นนะครับมาที่โฟลเดอร์ config Android แล้วก็ทำการกดวางได้เลยนะครับ ปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือ จึ้งเข้าไป เขาจะฟ้องว่ามีการวางไฟล์ซ้ำเนาะให้กดตรง apply to all file นะครับ ติ๊กแบบนี้แล้วก็กด replace เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการลงไฟล์ config เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้เราเนี่ยกดออกจากแอปแตกไฟล์นะครับ แล้วก็เคลียร์แอปนิดนึงเนาะทีนี้เข้าเกมไปดูนะครับผมว่านะครับไอตัว PUBG ของเราเนี่ยนะครับ เปิด frame rate สูงสุดได้หรือยังนะครับผม let's go โอเคเนาะผมมาเข้ามาในเกมแล้วหลังจากลงไฟล์เสร็จเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตั้งค่าเลยเนาะเข้ากราฟิกจะเห็นว่า frame rate นะครับผมสามารถปรับได้ที่สูงสุดแล้ว ต่อไปนะครับเป็นวิธีการป้องกันการรีกลับเนาะให้มาเลือกตรงต่อสู้แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการปรับเปลี่ยนกราฟิกกับ frame rate ตามที่เราต้องการแล้วก็กดตกลงแบบนี้นะครับจึงแล้วก็มาที่ล็อบบี้เช่นกันนะครับผมจะขอปรับ frame rate ไว้ที่สูงสุดแบบนี้เนาะแล้วก็กดตกลงให้ตัวเกมเนี่ยทำการเซฟค่าไว้ก่อนจากนั้นนะครับทำการออกจากเกมแล้วก็เข้าใหม่ดูว่า มันยังเซฟค่าหรือว่ามีการรีไหมนะครับถ้าเกิดว่ามีการรีกลับก็รบกวนคอมเมนต์แจ้งชื่อรุ่นมือถือมาเนาะเพื่อจะได้เป็นข้อมูลนะครับผมโอเคเนาะขอขอบคุณล่วงหน้าทีนี้ต่อไปในเรื่องของเสียงในเกมนะครับเข้ามาดูในส่วนของการตั้งค่าเนาะแล้วก็เสียง สำหรับไฟล์นี้นะครับไม่ได้เป็นไฟล์ที่ทำให้เปิดเสียง Ultra ได้เนาะเสียงของเรานะครับ คุณภาพเสียงในเกมเนี่ยปรับยังไงได้ก็ปรับอย่างนั้นได้ยกตัวอย่างเช่นของผมนะครับปรับเสียงสูงได้ก็ยังคงปรับเสียงคุณภาพสูงเนี่ยได้อยู่โอเคเนาะน่าจะเข้าใจตรงกันนะครับโอเคทีนี้ต่อไปเป็นในส่วนของการลบไฟล์กรณีที่เราเนี่ยไม่ต้องการใช้งานไปดูกันต่อเลยครับผม let's go โอเคเนาะต่อไปเป็นวิธีการลบไฟล์กรณีที่เราไม่ต้องการใช้งานแล้ว ให้มาเข้าที่แอปตัวจัดการไฟล์แอปสีเขียวแอปนี้เนาะจิ้มเข้าไปจากนั้นมาที่ Android Data แล้วก็หาในส่วนของ PUBG ที่เราลงไฟล์ไปเนาะตามคลิปนี้จะเป็น com.tencent.ig จิ้มเข้าไป แล้วก็มาที่ไฟล์ UE4 Game Shadow Shadow แล้วก็ Save จากนั้นก็มาเข้าที่โฟลเดอร์ Config Android ทีนี้นะครับให้เรามาจิ้มจุด 3 จุดด้านบนขวามือจิ้มเข้าไปแบบนี้เนาะแล้วก็เลือก Multi Select ไฟล์แรกนะครับที่เราจะลบก็คือ Enjoy จิ้มเข้าไป ไฟล์ที่2เนาะก็คือ User Setting จิ้ม มันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้เนาะจากนั้นกดค้าง แล้วก็กด delete กด yes เพียงเท่านี้นะครับการลบไฟล์จะท้ายคลิปและลิ้นเริ่มรัวนะครับผมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยจากนั้นเราทำการออกจากแอปตัวจัดการไฟล์ แล้วก็เข้าเกมไปดูเนาะว่าที่เราลงไปเนี่ยหายไหมนะครับผมโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับหรือใช้คำไม่เหมาะสมไม่สุภาพยังไงต้องกราบขออภัยด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีสวีดัตครับผมบ๊ายบาย